สวัสดีทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับ ไอเด็กปัญญาอ่อนนะครับ <laughs> เด็กปัญญาอ่อนนะอ้าวลุงมาทำอะไรเนี่ย ลุงเอาเล่นอะไรไม่รู้เนี่ย เฮ้ยอันนี้มันเก็บได้ ช็อตลุงอะ <laughs> ช็อตอีกนะสะใจดี แล้วเก็บอ้าวเราจะถอดยังไงอ้าวชิบเป่งละเอากุญแจหน่อย เอาไปเปิดครับ จับเด็กเหรอเนี่ยโรงพยาบาลอะไรของมึงเนี่ยโรงพยาบาลจับเด็กเหรออันนี้มันอะไรอ่ะ อ้าวไฟอ้าวล็อก ไม่ให้กูเข้าอ้าวแล้วมือมันเพื่อนพัน โอ้โหล็อกหมดเลย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยนี่เข้าได้วะ แหลกเลย <laughs> แหลกเลยเฮ้ย เจอคน อ้าวมาวงมาวัดอะไรของมึง จะจับกู ใครมาหัวเราะอะไรของวะ เฮ้ยเดโอ มันมาอีกแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไกล เก็บ เนี่ยตรงนี้มัน ต้องเจออย่างนี้เว้ย ลมอ่ะ <laughs> ไฟช็อตเอ้าไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วมึงไปไหนเนี่ย เอาเดินวนทำไมแป๊บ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 แล้วมายืนอะไร เดินแล้วกลับมึงเป็นบ้าปะเนี่ย ทีวีพังแล้ว มึงดูอะไรเหรอ ขอหน่อยครับ นี่ออกไปเลย นั่นแหละ แหลกเลยพัสซีน ต้องไปดูศพครับ <laughs> ตายท่าเบรกเอ้ยอะไรเนี่ยเศษชิ้นเนื้อโว้ โว้ ซูมไปใกล้ๆหน่อย ผมหลุดบอกแล้วให้ใช้ไอ้นี่ไม่ใช้ โอ้ โหหัวแตกเลยว่ะเถื่อนโคตรจะบอกไว้ก่อนว่าคุณจะไม่ได้เนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ และอย่างหนึ่งคือไม่รู้เนื้อเรื่องภาคแรกนะครับประตูล็อกเฉย แล้วเป็นอะไรนักหนาอ้าวแล้วเศษหัวมันนะเราไม่สามารถหยิบเศษหัวมันได้วะ ว่าแล้วทำไมกุญแจหายเปิดประตู เกม save แล้วครับจังหวะนี้เปิดให้หมดเจออะไรก็เปิด เฮ้ยมันเป็นรูปคนปลาคุณต้องเข้าไปแล้วเอามึงล็อกให้กูทุกอย่างเราต้องเตรียมอุปกรณ์เฮ้ยมันเปิดได้เปิด เปิดห้อง เปิดห้องคนขังหมด เกม save เฉย เปิดได้เฉย เอ้า อะไรของมึงวะเอา skill แบบ อ้าวไม่ได้ยังไม่ได้พลังล็อกเฉย เพราะกำลังคุยกันเรื่องการ ซื้อ อ้าวมีคนทำอะไร <laughs> แบบมายืนเยี่ยวอะไรตรงนี้วะแล้วเยี่ยวแบบขอดูหน่อย ไอ้เยี่ยวอัดก่อน <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บ แล้วหน้า ไปแล้ว โอ้ถูไวไฟ
Good one. Hey, I got
มันเปิดใช่ไหม
What do you get when you put a
เบรกแล้วหนึ่งอัน
maid into senator's mansion?
เอามาหนึ่งอัน
A bloodbath.
เอาไปอันนี้มันมี Wi-Fi เอ้าอะไรวะ ตูม เกิดปรมาณูครับ <laughs> นั่งอยู่ก็ตายได้โอ้แหลกเลยตรงเนี้ย แหลกโคตรเลยนะเนี่ยโอ้เข้าไปหาไฟเด็กเล่นไฟอ่ะ ไร้เดียงสาจริงๆนิดนึงมันมีท่าตายปะเอาแดกดึง <laughs> ดึง โอ้เราฆ่าศพแบบทารุณมากครับเกมนี้ เรียกได้ว่าจังไร อ๋อมันมีสายเฮ้ยขวาน ฟ้าหน้าดำ เล่นเป็นแล้วกันครับ ใช้พลังแม่งเลย นี่ โอ้สุดยอด บังคับได้ด้วย อ้าวได้ของอ้าวแล้วมันเก็บไม่ได้ อ๋อใส่แล้วต้องบังคับไปมั้ง พลังหมดแล้วเอาเป็นอะไร ลุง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 อย่านะลุงลุงอย่า มานะเว้ยกลัวเปล่า กลัวนะ กลัวน้ำเปล่ากลัวน้ำเปล่า กลัวน้ำเปล่า เอาไปด้วยลุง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  เอาลุงไปไหนแล้วน่ะ เอาลุงสงสัยกูเลย ลุงแน่จริงก็มาจับสู้กันเปล่าสู้กันเปล่า สู้กันเปล่า นี่สู้กันเปล่า เอาจับเพราะมึงจับอย่างนี้อีนี่สตันอ้าวแล้วกูมาหลับ เราต้องหาวิธีฆ่ามันแบบ เร่งรีบหน่อยครับเอาไฟแช็กเผาแม่งเลยเผาได้ไหม เผา เอามันลุกขึ้นมาทำไมอ้าวมึงจับ <laughs> ดูท่าจับดิปัญญาอ่อนวะ จับเหมือนอนุบาลกูแบบ เหมือนแผ่นกระดาษนี่ไงอ้าวไม่เกิดอะไรขึ้นกูก็หนี คนบ้าครับมาแล้วคนบ้าเป็นไร เหมือนตัวนี้มันจะมีถังอะไรสักอย่างเนี่ยจำได้หยิบมาเก็บหยิบมา เราจะใช้วิธีนี้ครับฆ่าไอ้ตุ๊ดนั่นนะครับไอ้ตุ๊ดเป็นห่าเลยวะ ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการเอ้ยมึงแรงดีๆดิ
In their tongue, he is Dovahkiin,
เอาเลย
Dragonborn.
<laughs> อยู่ดีก็มี ระเบิดพุ่งไปหานะครับเหลือไอ้ที่มันเต้นๆอะไรของมันอะเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เหลืออยู่ตัวหนึ่ง ผมขอข้ามแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะอยากตายเหรอ อ้าวไม่เกิดอะไรขึ้นเรากุญแจครับลุง <laughs> ลุงตายงงว่ะ อ้าวได้เป่าตังเฉยอ้าวไหนกุญแจครับ เอา ฆ่าตัวตายทำไม เวลอัพเฉย <laughs>
The boy frowned while his father was handing
ผู้ติดตามฆ่าตัวตายใช่ไหม เหยียบเหยียบ ไปทางนี้ ไปทางนี้มั้งพอดีลุง ลัดโล ลัดโลอะไรของมึงฮะ เวลอัพเฉยเลย ลุงมันว่าเขียนกิจกรรมฝาผนังอะไรของมัน ไอ้มันคืออะไรอ่ะ กิจกรรมฝาผนัง มันนึงลุงเอาคืนมาก่อน ลุง ลุงเอาคืนปลาเฉยๆลุงโอ้โหลุงแม่งลิฟไปเลย เราสามารถจะบังคับคนได้ครับมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะคนบ้า ตัวนี้ล็อกเหรอ เราต้องมาทางนี้อ่ะนี่มันกุญแจห้อง เรามีไหมไม่มีว่ะแล้วใครมีอ่ะ เอากุญแจเบรกนึงเราต้องเอาอันนี้ครับที่เราเอามาเตรียมมาแบบดี เอาลุงแป๊บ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 ลุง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  ลุงอย่าลุงพลังผมจะหมดแล้วเนี่ยขอหน่อยน้ำยาล้างความผิด ลุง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 แป๊บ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 เราจะพาเพื่อนลุงมาหานะ <laughs> แล้วดูท่าเขาเดิน แป๊บแป๊บ เพื่อนมาแล้ว อ้าวบังคับไม่ได้เหรอ คนบ้าไม่สามารถบังคับได้เหรอวะ เรามี เฮ้ยไปไหนลุงแป๊บเดียวฉีดฉีดเฉยๆมา ลุงครับล้างพื้นหน่อยครับล้างพื้น <laughs> ลุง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  ลุงมานี่ นี่ เคยเห็นเด็กเปล่าเด็กเปรตอะ สไลด์ <laughs> เอาชน เป็นไงบ้างลุง ลื่นเปล่า เด็กลื่น เด็กยังลื่นเลย ลุงมันเป็นอะไรของมึงวะฮะ เอ้า ยิงผิด ชิบเป่งแล้วเรามีน้ำยาอื่นไหมเนี่ยน้ำยาอื่นก็มี น้ำยาอื่นนี่ทำอะไรไม่ได้ครับ เฮ้ยเรื่องลุงลุง ลุงตายแน่ ลุงไม่ได้เลย ลุงมานี่ ลุงเป็นอะไรเล่นอยู่คนเดียว มึงโตเป็นควายแล้วนะ แล้วมึงจะซูมนะลุง ก็ลุงอยากเป็นเด็ก แค่นั้นแหละ ไปแล้ว <laughs> เฮ้ย Lucius ไปไหน Lucius เฮ้ยแล้วลุงอะ